เราไปพูดเรื่อง ethic ให้นักฟิสิกส์ฟัง เราจะยกอะไรอ่ะ ถ้าไม่ยกฟิสิกส์ นึกออกไหมครับ ไปยกให้ไปคุยเรื่องจริยศาสตร์ให้นักสื่อสาร มันก็ต้องยกยกเรื่องสื่อสารขึ้นมาพูด ยกตัวอย่างยกอะไรขึ้นมาขึ้นมา พวกนี้คือ analogy มันต้องยกขึ้นมาให้เห็น เพราะว่าถ้าเราอธิบายบนบน ethic แบบสามัญคนเฉพาะกลุ่มเขาก็ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง มันต้องขยายเพิ่มเพื่อให้เขาเห็นตัวอย่างให้เขารู้สึกว่าเขาเข้าใจเคลียร์ขึ้นชัดเจนยิ่งขึ้น บางอย่างมันก็เลย แต่ว่าอย่างเราเราคุยปรัชญาปั๊บเนี่ย เราต้องยกตัวอย่างให้มันสามัญยิ่งขึ้น <laughs> เออใช่ไหมเพราะเราคุยปรัชญายิ่งยิ่งคุยมันยิ่งลึกอ่ะแต่เราต้องยกยิ่งยกตัวอย่างให้สามัญยกตัวอย่างคนทั่วๆไป เพราะปรัชญาเนี่ยเวลาที่อุปมาจะอุปมาเป็นคนทั่วไปขึ้นมาก่อนเป็น common man ไม่เพราะถ้าเราอุปมาเป็นบางอย่างที่มันจำเพาะเกินไปเนี่ย เรานึกภาพบางทีนึกไม่ออก ต้องนึกว่าคนทั่วไปคิดแบบนี้ก่อนไหม แล้วค่อยยกขยายตัวอย่างบางทีอาจจะต้องใช้หลายตัวอย่างเข้ามาผสมในการอธิบายอ่าใช่ไหมครับ
อาจารย์คะ analogy มันต่างกับ example ยังไงคะ
เอ่อ for x คือ analogy มันคือแนวคิดทั้งหมดในการยก เรายกตัวอย่างเป็นอะไรก็ได้ แต่ example เนี่ยต้องถามว่าเรายกตัวอย่างเช่นสัตว์มีกระดูกสันหลังตัวอย่างเช่น ตึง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 เห็นไหมแต่คำว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังตัวอย่างเช่นเนี่ยมันคือทั้งหมดเนี่ยมันคือ analogy อีกทีสัตว์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สัตว์ประกอบไปด้วยสัตว์มีกระดูกสันหลังไม่มีกระดูกสันหลังสัตว์มีกระดูกสันหลังประกอบด้วยนี่นี่นี่อันนี้มันคือคำเดียวทั้งหมดแต่ยกตัวอย่างไอ้ตัวจะยกอะไรขึ้นมาเนี่ยหลักในการจะยกเนี่ยมันคือ analogy example มันคือต้องมีต้องมีต้องมีเส้นแล้วมีเส้นแล้วถึงจะเป็น example ในเส้นนั้น เราจะยกตัวอย่างนอกเส้นไม่ได้ อย่างเช่นผมบอกว่าเอ่อที่เขาเถียงกันบ่อยๆอ่ะเวลปลาวาฬเนี่ยตกลงมันเรียกวาฬหรือเรียกปลา มันเป็นวาฬหรือเป็นปลาวาฬ
มันไม่ใช่
ว่า
อ่าเรื่องไหมอ่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่ารู้เอ่อรู้ใช่ไหมครับว่าคำว่าวาฬเนี่ยมันแปลว่าวาฬแปลว่าอะไร
ไม่ทราบเลย
ใหญ่ไหมวาน
ไม่มันมันมันหายแล้วจำไม่ได้แล้ว
ฮะ
วานใหญ่ไหม
วาฬแปลว่าดุร้าย
ดื่มกา
เออวาฬแปลว่าดุร้าย
ดูลาย
ไม่ได้แปลมันไม่แปลว่าใหญ่มันแปลว่าดุร้าย คือเขามองว่าสัตว์เนี้ยเป็นสัตว์ดุร้าย เพราะฉะนั้นสมัยก่อนถึงต้องล่าปลาวาฬไงเพราะมันเป็นสัตว์ดุร้าย มันเป็น monster มันเป็น monster of the sea
เออเป็น monster
อ่านึกออกครับ whale เนี่ยมันคือ monster of the sea อ่าวาฬเนี่ยมันแปลว่าดุร้าย ใหญ่อ่ะมันคือคำว่าลานโอลานมโหระมโหฬารโอฬารแปลว่าใหญ่ แต่วาฬเนี่ยมันคือดุร้าย เราอ่ะเพลินศัพท์มันเสียงมันใกล้กันเราก็เลยไปตีว่าคำว่าวาฬแปลว่าใหญ่วาฬไม่ได้แปลว่าใหญ่นึกออกไหม
วานดุร้าย
อ่า โอฬารมโหฬารนี่แปลว่าใหญ่อ่านึกออกไหมครับอ่าวาฬแปลว่าดุร้าย แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดว่า เออสัตว์ใหญ่ในทะเล ตัวอย่างเช่นปลาวาฬ หรือวาฬเนี้ย example เนี่ยมันต้องมันต้องดีดเลยว่าตกลงไอ้เนี่ยมันจะเป็นปลาหรือไม่เป็นปลาเราถึงจะยก example ได้นึกออกไหมครับ สัตว์สัตว์ใหญ่ใน สัตว์ใหญ่ใน ทะเลที่มีกระดูกสันหลัง คือวาฬใช่ไหมถ้าไม่มีกระดูกสันหลังคืออะไร octopus เนี้ย example มันต้องแยกตามเส้น แต่ถ้าเรา analogy ยกได้เลย อยากยกอะไรก็ยก มันไม่จำเป็นต้องมานั่ง category ว่าตกลงมีกระดูกสันหลังไม่มีกระดูกสันหลัง ก็สัตว์ใหญ่ในทะเลมีอะไรอ่ะ ถ้าเกิดมีเมกาโลดอนก็มีเมกาโลดอนอ่ะไอตัวปลาฉลามยักษ์อ่ะ ใหญ่กว่าปลาวาฬต้องสิบเท่า ใช่ไหมแล้วเพิ่งมีข่าวว่าถ่ายถ่ายภาพเมกาโลดอนได้โดยบนดาวเทียม คือมันเป็นเงาใต้น้ำเงาจากดาวเทียมถ่ายทะเลอ่ะแล้วเห็นเงาปลาตัวหนึ่งใหญ่มากอ่ะใหญ่เกินกว่าท่าเรือทั้งท่า แล้วเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นพวกเมกาโลดอนปลาฉลามโบราณอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแต่มันถ่ายได้จากดาวเทียมอ่ะเขาก็บอกว่าแน่ใจว่าเป็นเงาปลาหรือว่าเป็นเงาฝูงปลา <laughs> แต่มันมีรูปเป็นปลาเลยนะรูปเป็นปลาปลาฉลามชัดๆเลย ไม่มันมันมันเป็นเห็นเป็นเงาทั้งตัวแต่เขาถ่ายมาจากดาวเทียมนี่ครับแต่ว่าก็หาตัวจริงไม่เจอนึกออกปะแต่มันก็สามารถไอ analogy อ่ะมันยกได้หมด นึกออกไหมครับมันยกได้หมดมีไม่มีก็ได้แต่ว่าถ้าเป็น example มันต้องมีเส้น เส้นกรอบในการยกตัวอย่างโอเค ถัดไปก็คือ อธิบายเสร็จแล้ว ถามตัวเองแล้วว่าตัวเองอธิบายสมเหตุสมผลแล้ว ก็ต้องถามกลับว่าไอ้ตกลงที่เราอธิบายเนี่ย make sense มั้ย อ่ะเคยเจอไหมสมเหตุสมผลแต่ไม่ make sense make sense คือมันเป็น common sense ที่คนทั่วไปเข้าใจได้ make sense คือคำว่ามันเป็น common sense ไหมคือคำอธิบายมันอธิบายซะจนเอ้ยมันถูกหลักอ่ะมันถูกหลักหมดเลยมันมีความเป็นวิชาการมันเป็นสมเหตุสมผลหมดเลยแต่มันไม่ common sense คนทั่วไปไม่เข้าใจ นึกออกไหมอธิบายแล้วมันต้อง common sense ได้ด้วย คือ sense เนี่ย common sense คือคนทั่วไปต้องเข้าใจได้ด้วย ไม่อย่างนั้นเราจะอธิบายได้เฉพาะผู้รู้ด้วยกัน ไอ้อธิบายที่แบบ เอ่อ ใช้คำว่าอะไร ถ้าเราอธิบายแล้ว คนทั่วๆไปฟังแล้วก็งง ตัวอย่างที่เรายกยกเสร็จเขาก็ไม่เข้าใจ อย่างเงี้ยมันก็ไม่ make sense นึกออกไหมครับ make sense คือคนทั่วไปต้อง sense sense ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ แต่โดยปกติเราคงไม่ได้ยกยากขนาดนั้นอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็ต้องย้อนถามนิดนึงเหมือนกันบางอย่างมัน บางอย่างมันโดยแนวคิดหรือทฤษฎีมันวิ่งไปไกลอะครับมันก็ต้องย้อนกลับมาว่าไอ้ที่เราอธิบายมัน make sense ไหมอย่างเงี้ยต้องย้อนถามตัวเองเนาะเพราะว่ามันเป็นการ verify ซ้ำคือเมื่อกี้เราถามเพื่อเพื่อดูว่าเราทำ step มันครบไหมแต่ขั้นนี้คือขั้นว่าเราต้อง verify ตัวเองซ้ำว่าไอ้ตกลงมัน make sense ไหม ที่อธิบายเป็นแบบ หรือว่าครบยังหรือยังไม่ครบมัน sense มัน ครบไหมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องถามตัวเองพวกนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้เรา ย้อนมาดูตัวเองว่าเราอธิบายได้ดีไหม เพราะฉะนั้นในการเขียนงานหรือการอธิบายครับเราต้องย้อนทวนทั้งหมด ก็เหมือนกับบางทีผมสอนเนี่ยผมก็ต้องไปเปิดวิดีโอที่ที่ที่สอนว่าไอ้ที่ผมสอนไปอ่ะมันโอเคไหมครบไหมเพราะว่าเราที่เราสอนเนี่ยเรา interact ไปในคลาสไงมันมีคำถามคำตอบใช่ไหมแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะนอกเรื่องบ้างบางทีมันก็อาจจะไม่ครบบ้างบางทีก็ ตอบถูกบ้างบางอันก็ผิดบ้างก็มีเหมือนกันบางอันมันณเวลานั้นเราคิดว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปทวนซ้ำเอ้ยมันไม่ใช่เราตอบไปอย่างนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการทวนตัวเองในงานเขียนก็เหมือนกันเวลาที่เราเขียนงานนะครับเราก็ต้องไปอ่านทวนของตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราเขียนไปแล้วมันจะถูก ยิ่งทำวิทยานิพนธ์เนี่ยอ่านทวนไปเถอะเป็นสิบรอบเพราะตัวเองเขียนหลายใบเขียนแต่ละ step แล้วมันใช่ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะทวนเยอะนะครับ โอเค มีสองคำ ในการอธิบายบางอย่างยกให้เห็นภาพยกให้เห็น ไดอะแกรมเป็นตารางตารางเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยกตัวอย่างได้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือ reconfirm ด้วยการเอาไปถามคนอื่น เอาไปถามคนอื่น ว่าที่เราอธิบายเนี่ยรู้เรื่องเปล่าถามคนอื่นบ้าง บางทีเราอธิบายไปเงี้ยเสร็จแล้วพอเราลงมาเสร็จก็ถามอีกคนหนึ่งว่าเออตจะจำได้ไหมทุกทุกครั้งเวลาผมอธิบายเสร็จเงี้ยสอนเสร็จเงี้ยผมจะถามว่าตกลงเข้าใจไหม ผมจะเดินไปถามในคลาสอีกทีนึงว่าตกลงเข้าใจไหมมีตรงไหนไม่เข้าใจไหมมันคือการ reconfirm ตัวเอง ว่าที่เราอธิบายไปอ่ะคุณเข้าใจไหม นะครับเพราะฉะนั้นเราเราเราต้องถามซ้ำ แต่เราไม่ใช่ถามซ้ำเพื่อซักว่าเขารู้อะไรเราถามซ้ำเพื่อให้เขาเพื่อให้เขาตอบว่า response ว่าไอ้ที่เราอธิบายไปอ่ะเขาเข้าใจนะ เออ นะครับพวกนี้มันจะเป็นตัวที่ที่สำคัญที่มันจะแบบ มันเหมือนกันในการอธิบายมันต้องมีการเช็คตัวเองคิดตัวเองเช็คตัวเองย้อนตัวเองแล้วก็สุดท้ายก็ถามคนอื่น ถึงตัวเองว่าเราอธิบายไปยังไงมันถ้าเราเขียนงานแล้วเรา อย่างอย่างทุกวันนี้เขียนงานแล้วส่งให้พี่รวิทย์ตรวจเนี้ยเนี่ยมันคือขั้นสุดท้าย ว่าอ่าสุดท้ายอีกคนนึงเนี่ยเขาอ่านแล้วเราเขาเขาคอมเมนต์ว่าเราเขียนไปยังไง เข้าใจไม่เข้าใจอย่างเงี้ย อ่านึกออกไหมครับโอเค ถัดไปมี justify ง่ายๆ justify มีสามอัน justify คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฟังหรือเราอ่านอะไรก็ตามอะครับมันจะมีสาม step คือ pre while กับ post ก็คือก่อนระหว่างหลัง นะครับ การ justify คือการ explain เวลาที่เราฟังคำอธิบายหรือคำเขียนต่างๆแล้วเนี่ย หลายๆคนเนี่ยมันมีองค์ความรู้อยู่แล้ว แล้วเอาองค์ความรู้หรือเอาทฤษฎีที่ตัวเองเชื่อเอา belief ที่ตัวเองเชื่อเอา paradigm ที่ตัวเองมีมาตั้งเป็นฐาน ฐานก่อนแล้วก็ justify เพราะฉะนั้น justify เนี่ยมันคือการ ตั้ง ประเมินบนฐานความรู้หรือฐานคิดของตัวเอง เพราะฉะนั้นในตอนในตอนที่ที่ตั้งประเมินเนี่ย อันดับแรกสุดคือ ให้มองดูก่อนว่ามันหัวข้ออะไร แล้วหัวข้อนี้มันมีอะไรอยู่แล้ว มีคำตอบอะไรอยู่แล้วในหัวเรา และไอ้ที่เขาเขียนมาเนี่ยทั้งหมด หรือเขาอธิบายมานี่ทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนไหมหรือมันใช่ไหม อันเนี้ยตั้งไว้ในหัวก่อน คือตั้งไว้ก่อนว่าเรามีอะไรในหัว เช่น วันนี้เขาจะมาพูดเรื่องการอธิบาย เรามีคำว่าอธิบายอยู่ในหัวไหม ถ้าเราไม่มีปั๊บเนี่ย เราจะไม่สามารถ justify ได้ ใช่ไหมนึกออกไหมครับ มันจะเราจะไม่สามารถ justify ได้ เพราะฉะนั้น pre ต้องตั้งก่อนว่า เอ๊ะ ในวันนี้อาจารย์จะพูดเรื่องความการอธิบาย เอ๊ะ การอธิบายคืออะไร ในหัวเราต้องมีองค์ความรู้อยู่อันนึง แล้วก็มี predict ว่าอาจารย์น่าจะพูดประมาณนี้ประมาณนี้ ตั้งไว้ในหัวก่อนนี่คือครั้งแรก ใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือพออาจารย์สอนก็ใส่ใจว่าเขาพูดอะไร พอเสร็จแล้วก็ค่อยมาดูว่า ใช่ไหมอ่ะที่อาจารย์พูดอ่ะ แล้วมันใช่กับที่เราคิดป่ะ ถ้าแบบเราคิดมาอย่างหนึ่งอาจารย์พูดไปอีกเรื่องหนึ่งเลย อืม งง ไม่รู้ <laughs> คืออะไรอย่างเงี้ย pre มันต้องตั้งไว้ก่อนเหมือนกันนึกออกไหมครับ แล้วก็สุดท้ายคือ ต้องดูว่า จุดสำคัญคือเราเข้าใจที่ที่หนังสือหรือคนพูดเนี่ยพูดด้วยไหม ถ้าเราบอกว่าเราฟังทั้งหมดแล้วเราไม่เข้าใจเลย อย่างเงี้ย step ถัดไปเราก็จะทำไม่ได้ เพราะเท่ากับเราไม่เข้าใจอะไรเลย เพราะฉะนั้นใน step ตั้งต้นคือเราต้องรู้ก่อนว่าเออวันนี้จะพูดเรื่องอะไร เขามีประเด็นอะไร เราคิดว่าเราเรื่องนี้เรารู้อยู่แค่ไหน แล้วก็ตั้งพร้อมว่า เออฉันจะฟังให้เข้าใจ อย่างเงี้ยนะครับ ตั้งก่อน พอตั้งนี้เสร็จเนี่ยขั้นระหว่าง ระหว่างเนี่ยปั๊บเราก็จะดูเนื้อหาว่าเขาพูดอะไรมัน distribute คือมันจำแนกแจกแจงไปอย่างไร มันมีอันไหนถูกอันไหนผิดยังไง เทียบกับที่เรารู้มาเนี่ยเทียบกับที่เรารู้มาแล้วก็คิดเพิ่ม critically คือคิดเพิ่มแบบประโยคนี้หรือคำนี้ที่อาจารย์ใช้มันใช่ไม่ใช่นะหรือถ้าถ้าเป็นเราพูดเราจะพูดประโยคนี้แทนว่ายังไงดี หรือเราจะใช้คำใหม่แทนอาจารย์ดีนึกออกไหมคือไม่ไม่ใช่ว่าผมพูดแล้วมันจะถูกหมดทุกคำถูกไหมในหัวเราก็จะมีอาจารย์พูดประโยคนี้เราน่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนประโยคได้ หรือใช้คำใหม่แทนอาจารย์น่าจะเข้าน่าจะอธิบายได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเราเรียกว่า critically อ่าแล้วก็ในกระบวนการนี้ทั้งหมด มันได้ความรู้ใหม่ไหมจากขั้นแรก ก่อนฟังอ่ะเรา pre-test นะก่อนก่อนฟังก่อนสอบอ่ะเรามีความรู้อยู่เท่าไหร่ พอฟังเสร็จแล้วอ่ะเราได้ความรู้ใหม่ไหม เราเรียกว่า acquire new knowledge คือได้ความรู้ใหม่ไหมอ่าฟังเสร็จทั้งหมดเนี่ยวันนี้ฟังเสร็จทั้งหมดแล้วมีความรู้ใหม่บ้างไหมต้องถามตัวเอง รู้อยู่แล้วอาจารย์พูดอะไรก็ไม่รู้รู้อยู่แล้วเงี้ยจบเออนึกออกไหมอ่าแล้วโพสพอโพสเสร็จปั๊บก็คือมา reflect reflect ว่าไอ้ที่อ่านไอ้ที่ฟังมาเนี่ยมันสะท้อนอะไรออกมา reflect คือสะท้อนมันสะท้อนอะไรออกมาแล้วก็ให้ feedback กลับไปว่า คิดอะไรได้ paradigm to paradigm คือแนวคิดที่เกิดขึ้นจากแนวคิดของเรากับแนวคิดที่อาจารย์สอนเนี่ย มันมีอะไรเหมือนไม่เหมือนต่างยังไงอ่าแล้วสุดท้ายคือเอาความรู้ทั้งหมดที่ได้เนี่ยมา generalize คือเอาไปประยุกต์ใช้ ให้เป็น principle ของเราได้ไหมทำสามตัวนี้ได้เสร็จเราถึงจะถือว่าเป็น justify justification ในขั้นในขั้น explanation เนี่ยเราจะทำการ verify ใช่ไหม verify คำอธิบายแล้วว่าเอ้ยมันดูมีเหตุมีผลเนาะมันมี make sense เนาะแต่ขั้น justify justification เนี่ยมันคือสิ่งเนี้ยมันมันเป็น new มันสามารถที่จะ gain เป็น new knowledge ได้ไหมสามารถที่จะ reflect ว่ามันสะท้อนอะไรออกมาแล้วเอาไป generalize ได้ไหมเอาไปประยุกต์ใช้เป็นกฎทั่วๆไปได้ไหมอย่างที่ผมสอนเรื่อง explanation เนี้ยเราไปใช้ในการสอนก็ได้ เราไปใช้ในการอธิบายก็ได้ เราใช้ในการเขียนก็ได้ เราสามารถเอาหลักไปใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ปั๊บ ก็แปลว่าเรา general เราเอ่อ justify มันได้ แต่ถ้าแบบสอนไปเสร็จแล้ว ก็รู้ไว้แล้วก็จบ ถ้ารู้ไว้แล้วก็จบอะไม่ justify นะ ก็แปลว่าเราไม่ justify กับมันนึกออกไหมครับ เนี่ยหลักหลัก justify เนี่ยมันมีแค่การเตรียมตัวก่อน ระหว่างฟังเนื้อหาแล้วก็หลังฟังเนื้อหา ถ้าหลังฟังเนื้อหาเสร็จแล้วทั้งหมด เรารู้ถูกผิดกับกับเนื้อหาทั้งหมดแล้ว เราเอามันไปประยุกต์ใช้กับชีวิตเราได้ไหม generalize คือเอามันไปเป็นภาวะทั่วไปของเราคำว่า generalize คือเอาไปใช้ทั่วๆไปได้นั้นเรื่องที่สอนเนี่ยอย่างเรื่องที่สอนผมสอนเรื่องการอธิบายเงี้ย เราใช้ในการพูดคุยปกติก็ได้ไงปกติเราคุยเราก็อธิบายอยู่แล้วอะใช่ไหมเราใช้ในการเขียนก็ได้เราใช้อะไรก็ได้ เราเอามันไปใช้ได้ไหม ถ้าเราเอาไปใช้ได้ปั๊บอย่างเงี้ยเราคือ generalize แต่ generalize คือต้องใช้ทุกข้อไหมทุกหลักการที่ที่สอนไหมไหมไม่ ประยุกต์ใช้แค่บางข้อก็ได้นึกออกไหมครับ เพราะว่า
อืม
understand two principle คือเอามาเป็นหลักการบางอย่างได้ในชีวิตเราเงี้ยทำตรงนี้ทั้งหมดเราถือว่าเป็น justification อันไหนที่เรารู้สึกว่าฟังอธิบายเสร็จเสร็จไม่ใช่ หรือทั้งหมดของคนที่อธิบายมาไม่ใช่ อย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเป็นเขาเรียก false justification ถ้าเราคิดว่าไม่ใช่ทั้งหมดเลยนะ มันจะเป็น false justification คือเราตั้งเลยว่าผิดนึกออกไหมครับ แต่ถ้าเราบอกว่า justification wrong เราตัดสินว่าอันนี้ผิด อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้า false เนี่ยคือเราตัดเราอ่ะมี bias นะในการตัดสิน
อืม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 
อ่านึกออกไหมครับ แต่ถ้า justification wrong ก็คือเราฟังเนื้อหาเขาแล้ว เรารู้ว่ามีส่วนถูกส่วนผิด แต่โดยสรุปเรามองว่าอันนี้ผิด อันนี้เราใช้เหตุผลไปตัดสินว่าผิด อันนี้อีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะมีสองสองอันของคำว่า justification ส่วน true justification คือกระบวนการ justification เนี่ยเราถูกเราทำตามกระบวนการสามอันนี้ถูกต้อง ฟังเนื้อหาแล้วเอาไป general ได้ แล้วมันเป็น justification good คือตัดสินได้ว่าเรื่องนี้มันดี ก็ถ้าดีมันก็เอาไปใช้อยู่แล้วไงเรื่องปกติ อ่านึกออกไหมครับ เพราะนั้น true กับ false ถ้าอยู่นำหน้า justification แปลว่าเราทำ pre during post ครบถ้วน ครบถ้วน ครบถ้วนถูกต้องนะ เป็น true กับ false แต่ถ้าตัดสินมาว่าถูกหรือผิด มันจะกลายเป็น right กับ wrong ที่อยู่ด้านหลัง
อืม
เพราะ justification เนี่ยมันคือวิธีหรือเกณฑ์ในการตัดสินถูกผิด อ่า นึกออกไหมครับ ถูกผิด แต่มันไม่ได้ถูกผิดตามทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่ง แต่ถูกผิดตามสาม step นี้ เราต้องเอาผ่านสาม step นี้ ถ้าทำสาม step นี้แล้วถูกผิดเนี้ยได้ เราตัดสินได้ เพราะว่าถ้ามันผิดเราก็คงไม่เอาไปเป็นหลักการในชีวิต ใช่ไหมแต่ถ้ามันถูกเราก็เอาไปเป็นหลักการในชีวิตได้ นะครับ อ่า เพราะฉะนั้น เวลาที่เราอ่านเราต้องดูก่อนเนื้อหาคำอธิบายในเนื้อหาเป็นยังไง นี่คือตรงกลางเนี่ย แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะอ่านเราต้องรู้ก่อนเราเราคิดอะไรกับเรื่องนี้ หลังจากอ่านแล้วเราเอาไป ไปใช้อะไรได้ อ่าทำสาม step นี้เรียกว่า justification ตรงเฉพาะตรงกลางที่ฟังคำอธิบายดูว่าเขาเขียนเขาอธิบายมามีเหตุมีผลไหมแบ่งแยกไหมไล่ step การอธิบายดีไหมนู่นนี่นั่นอันเนี้ยที่เรียกว่าการอธิบายเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเวลาที่พูดประเด็นนี้มันก็เลยเหมือนกับ justification มันเหมือนใหญ่กว่า explanation นึกออกไหมครับ แต่ explanation มันเป็นมันเป็นตรงกลางที่มันใหญ่มาก มันก็เลยต้องพูดตรงกลางก่อน ไม่งั้นถ้าเราพูดก่อนพูดหลังอะถ้าเราพูด justification ก่อนแล้วเอา explanation ไว้ตรงกลางแล้วค่อยอธิบายเนี่ยเราจะงง นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้ justification เป็นเกณฑ์ในการตัดสินอะไรว่ามันถูกต้องเหมาะสมไหมเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าเราคิดอะไรกับมันเรื่องนี้มาก่อน แล้วดูว่าเนื้อหาใหม่ที่เราดูเนี่ยมันโอเคไหม มีเหตุมีผล มีความสมเหตุสมผลไหม มี common sense ดีไหม แล้วก็มัน มี new knowledge อะไรเกิดขึ้น แล้วก็ post ก็คือเรา reflect กับมันได้ reflect คือเราแสดงความคิดเห็นกับมันได้ เราเข้าใจมันมากขึ้น เราเอามันไปประยุกต์ใช้ได้ เนี่ย ปุ๊บ อย่างเงี้ยเราก็จะเป็น justification right and wrong แล้ว ถูกกับผิดกับมันแล้ว ข้อนี้เออ ข้อนี้ใช่ ข้อนี้ใช่ เอาไปทำได้ ข้อนี้ไม่ใช่ทำไม่ได้ อย่างเงี้ย เราก็จะมี right กับ wrong กับแต่ละอันที่ของเนื้อหาเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราอ่านเนี่ย มันไม่มีอะไรที่เป็น โอ้ overall right เงี้ย ไม่ได้ ถูกทั้งหมด มันไม่มีทางที่เราเขียนอะไรไปแล้วมันจะถูกทั้งหมดนึกออกไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น wrong สำหรับแนวคิดของเรา แต่ว่า ในระดับ explanation มันเป็นเหตุเป็นผลของเขาก็ต้องรับไว้เพราะในงานปรัชญามันจึงไม่มีงานตัดสินถูกผิดไง งานปรัชญามันเพราะว่างานปรัชญาที่เราเขียนเนี่ยมันคืองานอธิบาย ส่วนคนคนมาอ่านเนี่ยเขาก็อ่านว่าโอเคมันมีเหตุมีผลสมเหตุสมผลกันไหมครบไหม อ่า มันจะไม่มีการ justification ว่าเอ้ยคุณเขียนอย่างเงี้ยเขียนอย่างนี้ไม่ได้ไอ้ประโยคเนี้ยของคุณเนี่ยผิดผิดทั้ง paragraph เลยอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะเราต้องดูก่อนว่า paragraph เนี้ยกับ paragraph ก่อนหน้าเนี่ยมันรับลูกกันมามีเหตุมีผลไหม เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่างานวิทยานิพนธ์ของปรัชญามันเป็นงานที่เขียนอะไรก็ได้ ถ้าคุณเขียนสมเหตุสมผลมันถูกหมด แต่ถ้าใช้แต่ถ้าใช้ justification ปั๊บประโยคนี้ผิด แนวคิดเนี้ยผิดเนี่ยโซจบเลย เพราะว่า justification มันตัดถูกกับผิดได้ แต่ถ้าเขียน explanation มันไม่ explanation ไม่ได้ตัดสินถูกผิดครับ มันตัดสิน มีเหตุมีผลไหมสมเหตุสมผลไหม อ่านะครับ โอเคก็วันนี้ก็เป็นเทคนิค ในการ อธิบายในการเข้าใจในการคิดเรื่องต่างๆ ทางปรัชญาครับ ก็เบาๆเบาๆกันไปในช่วงวันหยุด
โชคดีที่ได้มาวันนี้ค่ะอาจารย์โชคดีมากๆเลย
นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดเลย